การทำสมาธิแบบง่ายสำหรับผู้สูงวัย ของขวัญล้ำค่าแห่งความสงบ ศิลปะการพักใจฉบับวัยเก๋า คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่ายิ่งเราอายุมากขึ้น โลกภายนอกดูเหมือนจะเงียบลง แต่เสียงในความคิดของเรากลับดังขึ้นทุกวัน คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคืนที่ร่างกายเราเหนื่อยล้าจนแทบขาดใจ แต่พอหัวถึงหมอน ตากลับสว่าง ความคิดนับร้อยพันเรื่องไหลเวียนเข้ามาไม่หยุดหย่อน ทั้งเรื่องในอดีตที่ผ่านไปแล้ว เรื่องของลูกหลาน หรือแม้แต่ความกังวลเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง จนทำให้การนอนหลับกลายเป็นเรื่องยากลำบาก นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลยค่ะ และคุณไม่ได้เผชิญกับความรู้สึกนี้เพียงลำพัง วันนี้ดิฉันอยากชวนคุณลุง คุณป้า คุณตา คุณยาย หรือพี่ๆทุกท่านมานั่งคุยกันสบายๆ เหมือนลูกหลานมาเล่าสู่กันฟัง ถึงเคล็ดลับการดูแลใจที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด เคล็ดลับที่จะเปลี่ยนวัยเกษียณอันเงียบเหงา ให้กลายเป็นช่วงเวลาทองของชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข สงบ และเบิกบาน หากจะเปรียบเทียบชีวิตของเราเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา บ้านหลังนี้ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่า เราเปิดรับผู้คนเข้ามามากมาย ทั้งเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน คู่ชีวิต และลูกหลาน เราสะสมข้าวของเครื่องใช้ สะสมประสบการณ์ สะสมความทรงจำทั้งสุขและทุกข์ จนบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเรื่องราว แต่เคยสังเกตไหมคะ ว่ายิ่งอยู่นาน ฝุ่นละอองแห่งความคิดและความกังวล ก็ยิ่งเกาะจับหนาขึ้นตามซอกมุมของจิตใจ บางครั้งเรามัวแต่ยุ่งกับการดูแลคนอื่น ยุ่งกับการทำงานหาเลี้ยงชีพ จนลืมปัดกวาดเช็ดถูห้องหัวใจของตัวเอง การทำสมาธิที่เราจะคุยกันในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของการไปบวชชี หรือต้องนุ่งขาวห่มขาวไปนั่งหลับตาในป่าเขาที่ไหนไกล แต่มันคือการทำความสะอาดบ้านของใจ ปัดฝุ่นแห่งความกังวลออกไป เพื่อให้เราได้กลับมาอยู่ในบ้านที่โปร่ง โล่ง สบาย และน่าอยู่ที่สุดอีกครั้ง ทำไมเราต้องมาพูดถึงเรื่องสมาธิกันในวัยนี้ หลายท่านอาจจะคิดว่า โอ้ย แก่แล้ว จะมานั่งสมาธิอะไร เข่าก็ไม่ดี หลังก็ปวด นั่งนานๆไม่ไหวหรอก ขอบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่านั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่สุด เพราะจริงๆ แล้วการทำสมาธิแบบง่ายที่ดิฉันกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิขดขาจนเจ็บปวด คุณสามารถนั่งบนเก้าอี้โซฟาตัวโปรด นอนบนเตียง หรือแม้แต่ทำในขณะที่กำลังเดินรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านก็ได้ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ท่าทาง ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าถ้าเรามียาขนานเอกที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อหาแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียงจากสารเคมี แถมยังช่วยให้ความดันโลหิตที่เคยสวิงขึ้นลง กลับมาเสถียรขึ้น ช่วยให้ความจำที่เคยหลงหลงลืมลืมกลับมาแจ่มใส และที่สำคัญคือ ช่วยให้เรานอนหลับได้ลึกและอิ่มเอิบเหมือนสมัยยังหนุ่มยังสาว ยาขนานนั้นมีชื่อว่า สติและสมาธินี่แหละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องทำอย่างไร เรามาทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าการทำสมาธิให้ประโยชน์กับผู้สูงวัยอย่างเราได้อย่างไรบ้าง ในทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ ได้มีการพิสูจน์แล้วว่า เมื่อเราแก่ตัวลง เซลล์สมองของเราจะเริ่มเสื่อมถอย โดยเฉพาะส่วนที่ควบคุมความจำและการตัดสินใจ ความเครียดเรื้อรังที่สะสมมานาน จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา ทำลายเซลล์สมองของเรา ยิ่งเครียด ยิ่งกังวล สมองก็ยิ่งเสื่อมไว กลายเป็นความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ หรือภาวะสมองเสื่อม แต่ข่าวดีคือ เมื่อเราทำสมาธิ สมองของเราจะผลิตคลื่นความถี่ต่ำที่เรียกว่าอัลฟาหรือคลื่นแห่งความผ่อนคลาย คลื่นนี้จะไปช่วยลดฮอร์โมนความเครียด เหมือนการเอาน้ำเย็นๆไปราดบนกองไฟที่กำลังรุ่มร้อน ร่างกายจะเข้าโหมดซ่อมแซมตัวเอง ภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีขึ้น และที่น่ามหัศจรรย์คือ มันช่วยลดความรู้สึกเจ็บปวดทางกายได้ด้วยนะคะ คุณเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราปวดเข่าหรือปวดหลัง ถ้าเรายิ่งไปจดจ่อ ยิ่งไปหงุดหงิดกับมัน ความเจ็บปวดจะดูเหมือนทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ถ้าเรามีสมาธิสามารถย้ายจุดโฟกัสของจิตใจออกจากความเจ็บปวด ไปอยู่ที่ลมหายใจ หรือไปอยู่ที่ความว่าง สัญญาณความเจ็บปวดที่ส่งไปที่สมองจะถูกรบกวนทำให้เรารู้สึกเจ็บน้อยลง นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะคะ แต่เป็นนกลไกการทำงานของระบบประสาทที่นักวิทยาศาสตร์ยอมรับ นอกจากเรื่องร่างกายแล้ว ประโยชน์ทางใจยิ่งมหาศาลค่ะ ผู้สูงอายุหลายท่านมักมีอาการน้อยใจลูกหลาน รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า หรือเหงาจับใจเมื่อต้องอยู่ลำพัง การทำสมาธิจะช่วยสร้างเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าตัวเองขึ้นมา เมื่อใจเราสงบ เราจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคำชมหรือการเอาใจใส่จากคนรอบข้างตลอดเวลา เราจะกลายเป็นผู้สูงอายุที่ยิ้มเย็น เป็นร่มโพร่มใสที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ เพราะรังสีแห่งความเมตตาและความสงบที่เราแผ่ออกมา
อย่างไรก็ตาม เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ แม้การทำสมาธิจะมีประโยชน์มากมาย แต่หากทำผิดวิธีหรือมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจก่อให้เกิดโทษหรือผลข้างเคียงเล็กๆ น้อยๆ ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังข้อแรกสำหรับผู้สูงวัยคือ ความตึงเครียดของร่างกายค่ะ หากเราฝืนนั่งในท่าที่ไม่สบาย หรือฝืนทนนั่งนานเกินไป เพียงเพราะอยากได้ชื่อว่านั่งสมาธิเก่ง อาจทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้น หรือมีปัญหาเรื่องเส้นประสาทกดทับ ดังนั้นกฎเหล็กข้อแรกของเราคือ ห้ามเจ็บ ถ้ารู้สึกเจ็บให้ขยับเปลี่ยนท่าได้ทันที อย่าไปยึดติดว่าต้องนิ่งเป็นหิน อีกเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องของจินตนาการ บางครั้งเมื่อจิตเริ่มสงบ อาจเกิดภาพนิมิต หรือแสงสีเสียงต่างๆ ผุดขึ้นมาในความคิด ภาษาพระท่านเรียกว่านิมิต หรือภาพหลอนนั่นเอง ถ้าเราไปตื่นเต้นตกใจ หรือไปหลงยึดติด อยากเห็นอีก อยากรู้อีก จิตใจอาจจะเตลิดเปิดเปิงจนเสียสมดุลได้ บางท่านกลัวผีสาง เทวดา จนไม่กล้านั่งสมาธิคนเดียว วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ให้จำไว้เสมอว่า สิ่งที่เห็นหรือได้ยินนั้น เป็นเพียงปรุงแต่งของสมอง เหมือนความฝันตอนตื่น ให้ดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ หรือร่างกายของตัวเองทันที อย่าไปสนทนาโต้ตอบกับภาพเหล่านั้น เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและอยู่กับความจริง เอาละค่ะ ตอนนี้คุณคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแล้ววิธีที่ง่ายและเหมาะกับวัยเรานั้นต้องทำอย่างไร ดิฉันขอแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุด โดยไม่ต้องท่องบ่นมนต์คาถาใด ๆ ให้ยุ่งยาก เริ่มต้นจากการเตรียมตัวกันก่อนค่ะ ให้เลือกเวลาที่เราสบายใจที่สุด อาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่หลังตื่นนอนที่อากาศกำลังสดชื่น หรือจะเป็นช่วงก่อนเข้านอนเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมหลับก็ได้ สถานที่ก็ขอให้เป็นมุมสงบสงบสักมุมหนึ่งในบ้าน ไม่ต้องมีหิ้งพระใหญ่โตก็ได้ค่ะ ขอแค่เงียบและไม่มีคนพลุกพล่าน ขั้นตอนแรก การจัดท่าทางสำหรับผู้สูงอายุ ดิฉันแนะนำให้นั่งบนเก้าอี้ที่มีพนักพิงจะดีที่สุดค่ะ เลือกเก้าอี้ที่นั่งแล้วฝ่าเท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้นได้พอดี เพื่อให้มีความมั่นคงไม่ต้องเกร็งขา วางมือสองข้างซ้อนกันเบาๆบนตัก หรือจะวางฝ่ามือคว่ำลงบนหัวเข่าก็ได้ เอาท่าที่รู้สึกว่าหัวไหล่ไม่เกร็ง หลังตรงพอประมาณ ไม่ต้องยืดจนหลังแอ่น แต่ก็อย่างงอจนกดทับช่องท้อง หลับตาลงเบาๆ เหมือนเวลาเรากำลังจะเคลิ้มหลับ ไม่ต้องบีบเปลือกตาแน่นนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา หน้าผาก ขากรรไกร ยิ้มน้อยๆที่มุมปาก ให้ใบหน้ารู้สึกสบาย ขั้นตอนที่สอง อยู่กับปัจจุบัน เมื่อหลับตาลงแล้ว สิ่งแรกที่คุณจะพบคือความคิดที่วิ่งพล่านเหมือนลิงซุกซน เดี๋ยวต้องไปซื้อกับข้าว เอ๊ะ เมื่อกี้ปิดแก๊สหรือยัง หลานจะกลับมาทานข้าวเย็นไหม ให้คุณรับรู้ความคิดเหล่านี้ แต่อย่าไปวิ่งตามมันนะคะ ให้มองมันเหมือนรถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านเราไป เราแค่มองเห็นรถวิ่งผ่าน แต่เราไม่ต้องกระโดดขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้น ให้ดึงความรู้สึกกลับมาที่ปลายจมูกของเราค่ะ สังเกตลมที่ไหลเข้าและไหลออก สัมผัสความเย็นเวลามันไหลเข้า สัมผัสความอุ่นเวลามันไหลออก หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับลมหายใจให้สั้นหรือยาว ปล่อยให้ร่างกายเขาหายใจของเขาเอง เรามีหน้าที่แค่เฝ้าดู เหมือนเรานั่งดูคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่ง และถอยกลับลงทะเลไป ขั้นตอนที่ สาม คำบริกรรมถ้าจำเป็น สำหรับบางท่านที่จิตใจฟุ้งซ่านมาก การดูลมหายใจเฉยๆ อาจจะเอาไม่อยู่ คุณอาจจะหาคำพูดมาช่วยกำกับจิตใจก็ได้ค่ะ แบบไทยโบราณที่คุ้นเคยก็คือ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ พุทโธไปเรื่อยๆ เป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจ หรือถ้าคำว่าพุทโธทำให้รู้สึกว่ามันเป็นศาสนาจ๋าเกินไป คุณอาจจะใช้คำว่าผ่อนคลาย หรือเข้าออกก็ได้ค่ะ หรือจะไม่ใช้คำพูดเลยก็ได้ เพียงแค่รับรู้ความรู้สึกว่าท้องพองขึ้นเวลาหายใจเข้า และท้องยุบลงเวลาหายใจออก เอามือวางทาบที่หน้าท้องเพื่อช่วยให้สัมผัสชัดเจนขึ้นก็ได้นะคะ ในระหว่างที่ทำสมาธิ เชื่อเถอะค่ะว่าเดี๋ยวสักพักจิตมันก็จะแอบหนีไปคิดเรื่องอื่นอีก นี่เป็นธรรมชาติค่ะ อย่าโกรธตัวเอง อย่าหงุดหงิดว่าทำไมฉันสมาธิสั้นจัง ให้คิดซะว่านี่คือการฝึกกล้ามเนื้อใจ ทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าหลงไปคิด แล้วเราดึงกลับมาที่ลมหายใจ นั่นเท่ากับเราได้ยกเวทสร้างกล้ามเนื้อสติไปหนึ่งที ยิ่งหลงบ่อย เราก็ได้ฝึกดึงกลับบ่อย ยิ่งดีซะอีกค่ะ ฝึกทำแบบนี้เพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาทีในช่วงเริ่มต้น แล้วค่อยๆ ขยับเวลาขึ้นเท่าที่เราไหว ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้เสียงดังจนตกใจนะคะ ให้กะเวลาเอาคร่าวๆ นอกจากการนั่งหลับตาแล้ว ยังมีอีกวิธีที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผู้สูงอายุ นั่นคือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน หรือการสมาธิแบบเคลื่อนไหวค่ะ คุณทราบไหมคะว่ากิจวัตรประจำวันที่เราทำซ้ำๆนี่แหละค่ะ คือโอกาสทองในการทำสมาธิ ลองเปลี่ยนการเดินไปเข้าห้องน้ำธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นการเดินจงกรมดูสิคะ ไม่ต้องเดินช้าจนตัวเกร็งนะคะ แค่เดินให้รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่กระทบพื้น รู้สึกถึงการยกเท้า การย่างก้าว ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ให้ใจอยู่ที่เท้า ไม่ลอยไปคิดเรื่องอื่น หรือเวลาทานอาหาร ลองเคี้ยวข้าวให้ช้าลง รับรู้รสชาติความหวานของข้าว ความเค็มของกับข้าว รับรู้การบดเคี้ยว นี่คือสมาธิขั้นสูงเลยทีเดียว เพราะเมื่อเราใส่ใจในการกิน เราจะมีความสุขกับอาหารมากขึ้น ระบบย่อยอาหารก็จะทำงานดีขึ้น
หรือแม้แต่ตอนอาบน้ำให้รับรู้ถึงความเย็นของน้ำที่กระทบผิว สัมผัสของสบู่ กลิ่นหอมจางๆ การทำกิจวัตรด้วยความรู้ตัวแบบนี้ จะช่วยให้วันทั้งวันของคุณเต็มไปด้วยความสดชื่นและมีพลัง สิ่งสำคัญที่อยากเน้นย้ำสำหรับพวกเราวัยเก๋าก็คือ ความเมตตาต่อตัวเองค่ะ บางวันใจเราสงบดีก็ให้รู้ว่าสงบ บางวันใจเราวุ่นวาย นั่งไม่ได้เลยก็ให้รู้ว่าวุ่นวาย ยอมรับมันอย่างที่มันเป็น อย่าไปคาดหวังว่านั่งแล้วจะต้องเห็นสวรรค์วิมาน หรือต้องตัวเบาลอยได้ เป้าหมายสูงสุดของการทำสมาธิในวัยนี้ คือความเบาสบาย เบาที่ใจ สบายที่กาย แค่เราได้หยุดพักจากโลกภายนอก กลับมาดูแลใจตัวเองวันละเล็กวันละน้อย มันก็เหมือนเราได้หยอดกระปุกความสุข ไว้กินดอกเบี้ยในบั้นปลายแล้วค่ะ คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า กายป่วยแต่ใจไม่ป่วยไหมคะ นี่คืออานิสงส์สูงสุดที่เราจะได้จากการปฏิบัติ ร่างกายสังขารเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องเสื่อมถอย มีเจ็บ มีปวด มีอืดอาดเชื่องช้า แต่จิตใจนั้นสามารถฝึกฝนได้สดใสและแข็งแรงได้ตลอดเวลา ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้น สมาธิจะช่วยให้เรามองเห็นความเจ็บปวด เป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เราจะอยู่ร่วมกับโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างเป็นมิตรมากขึ้น ไม่ตีโพยตีพาย ไม่โวยวายโทษชะตาฟ้าดิน แต่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเข้าใจและมีคุณค่า ดิฉันอยากจะขอเชิญชวนให้คุณลุงคุณป้า ลองเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ หรือวินาทีนี้เลยก็ได้ค่ะ แค่ลองหลับตาลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ ยิ้มน้อยๆ และบอกกับตัวเองในใจว่า ขอบคุณนะร่างกายที่อดทนพาฉันเดินมาไกลขนาดนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของฉันได้พักผ่อนอย่างแท้จริง จำไว้นะคะ ว่าลูกหลานอาจจะให้เงินทอง ของกินของใช้ ให้ความสะดวกสบายกับเราได้ แต่ความสงบในจิตใจเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีใครหยิบยื่นให้กันได้ค่ะ เราต้องเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง การทำสมาธิจึงเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่เราจะมอบให้กับตัวเอง และเชื่อเถอะค่ะ ว่าเมื่อคุณยายหรือคุณตานั่งยิ้มอย่างมีความสุข ลูกหลานที่เห็นก็พลอยมีความสุขและอุ่นใจไปด้วย บ้านของเราก็จะกลายเป็นวิมานที่อบอวลไปด้วยกระแสของความรักความเมตตา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เส้นทางแห่งความสงบนี้ไม่ไกลเกินเอื้อม แค่ลมหายใจเข้า และลมหายใจออก เพียงเท่านี้ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการค้นพบความสงบในใจตนเอง หลับฝันดีและตื่นมาพร้อมกับความสดใสในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ